ค่ะวันนี้ชีชวนชิม จะ ให้ดู เย็นตาโฟนะคะเย็นตาโฟ ทำกันเองบ้านๆค่ะ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว ก็เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุง ไม่มีอะไร <laughs> เครื่องปรุงก็มี ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มี น้ำจิ้ม รสเด็ด ต้องมาสูตอนนี้ แล้วก็มี ปลาหมึกกรอบ มี เลือดหมู เส้นใหญ่ แล้วก็เส้นน้อย <laughs> ลูกชิ้นปลาใครไม่ชอบก็ไม่ต้องทาน แล้วก็มีเต้าหู้ปลา ขาดไม่ได้นะคะก็ จะมี นี่ค่ะ กระเทียมเจียวหอมๆไอ้ตัวนี้อร่อยค่ะ ต้องมีไม่มีไม่อร่อยแน่เลย ตะเกียบ แล้วก็มีผักบุ้ง ของง่ายๆแค่นี้นะคะเตรียมกันเอาไว้แล้วก็ ต้มน้ำซุป ไว้บนเตา ควันขึ้นโฉมงเลยค่ะตอนนี้เดือดแล้ว เราจะเริ่มชามที่หนึ่งกันหรือยัง อันนี้ปลาหมึกนะคะดูชัดๆปลาหมึกกรอบแล้วก็อันนี้เลือดหมูค่ะ แล้วก็ ลูกชิ้นปลา เต้าหู้ปลา
ฉันกำลังจะทำต้นไม้
เส้นใหญ่ เส้นเล็ก แล้วมีผักชีโรยหน้าค่ะตามระเบียบประเพณีอันดีงามต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็มี ผักบุ้ง ตัวนี้ขาดไม่ได้ค่ะพริกป่น
มันคนละทีสิ ปรุงน้ำกับเครื่องแล้วก็แค่นี้
แล้วก็ น้ำส้มพริกดองค่ะความอร่อยอยู่ตรงเครื่องปรุงนี่นะคะ น้ำตาลเย็นตาโฟต้องใส่น้ำตาลค่ะ นี่ น้ำ ซอสนะคะซอสเย็นตาโฟ ค่ะ อันนี้ก็เป็น
ชามจานใหญ่อะสวยอะ
น้ำซุปค่ะ แล้วก็เป็น น้ำสำหรับลวกเส้น นะคะก็คง ไม่ทำให้ดูแล้วนะคะเอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าเราแค่เอาเส้นไปลวก แล้วก็ จัด ปลาหมึกจัดอะไรต่ออะไรใส่ ราดน้ำเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ สวัสดีค่ะ